ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเรามาพบกันในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ ในหัวข้อวัฒนธรรมไทยนะคะ ซึ่งเช่นเคยค่ะ คลิปนี้นะคะจัดทำโดยครู jirapat กีรติดำเกิงสกุลค่ะ ค่ะ วัฒนธรรมไทยนะคะ ก็หมายถึงสิ่งที่ทำความเจริญงอกงามนะคะ ให้แก่หมู่คณะนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบแผนในการดำเนินชีวิตของคนไทยนะคะ จากนั้นก็จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ ที่มีการสั่งสม ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและถ่ายทอดสืบต่อกันมาค่ะ ตั้งแต่ในอดีตนะคะ มาถึงยุคปัจจุบันแล้วก็ไปยังอนาคตได้ค่ะ ซึ่งประเภทของวัฒนธรรมนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 4 ประเภทดังต่อไปนี้นะคะ คือ 1. วัฒนธรรมทางภาษา 2. วัฒนธรรมทางวัตถุ 3. วัฒนธรรมทางจิตใจ และ 4. วัฒนธรรมทางขนบธรรมเนียมประเพณีค่ะ ประเภทแรกนะคะ คือวัฒนธรรมทางภาษานะคะ ซึ่งในแต่ละภาคนะคะของประเทศไทยนั้น ก็จะมีการใช้ภาษาไทยในการพูดนะคะ แต่ว่าก็จะมีสำเนียงที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ยกตัวอย่างนะคะคำว่า สวัสดีนะคะ ซึ่งเป็นคำทักทายเนี่ยในภาคเหนือก็จะใช้คำว่าสวัสดีเจ้านะคะ ส่วนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ก็จะใช้คำว่าไปใส ภาคกลางจะใช้คำว่าสวัสดีค่ะ ส่วนภาคใต้ก็จะใช้คำว่าพันพรื้นะคะ ต่อไปนะคะ เอาไปยกตัวอย่างอีกสักคำนะคะ เป็นผลไม้นะคะคำว่าสับปะรดนะคะ ภาคเหนือก็จะใช้คำว่าบักขนัด นะคะ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะใช้คำว่าบักนัด ภาคกลางก็ใช้สับปะรดนะคะ ส่วนภาคใต้ก็จะเรียกยานัดหรือว่ามะลิค่ะ ค่ะ ก็จะเห็นว่าภาษาถิ่นเนี่ยของคนในแต่ละภาคนะคะ ก็ออกเสียงสำเนียงที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นด้านที่2นะคะ วัฒนธรรมทางวัตถุนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 2.1 งานหัตถกรรม หัตถ์นะคะ ก็แปลว่ามือ ดังนั้นงานหัตถกรรมเนี่ยนะคะ ก็คือเป็นข้าวของเครื่องใช้นะคะ ที่ทำด้วยมือนะคะ โดยไม่ใช้เครื่องจักรเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น งานปั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นการปั้นนะคะ ดินนะคะ ให้เป็นแจกันเป็นรูปทรงต่างๆนะคะ ที่ต้องการต่อไปนะคะ งานแกะสลักนะคะ ก็จะเป็นการแกะสลักไม้ให้มีลวดลายต่างๆค่ะ แล้วก็จะเป็นงานจักสานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการนำเยื่อ ของพืชนะคะ หรือส่วนต่างๆของพืชเนี่ยที่มีความเหนียวนะเอามาสานนะคะ ให้เป็นรูปร่างต่างๆนะคะ เพื่อทำเป็นข้าวของเครื่องใช้นะคะ เช่น ตะกร้า กระด้ง กระเป๋าเป็นต้นค่ะ ต่อไปนะคะ 2.2 งานสถาปัตยกรรมก็คืองานก่อสร้างนั่นเองค่ะ ก็จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะคะ คืองานก่อสร้างนะคะ ที่คนสามารถอาศัยอยู่ได้นะคะ เช่นบ้านอาคารคอนโดนะคะ ซึ่งในภาพครูก็จะนำภาพบ้านทรงไทยมาให้นักเรียนสังเกตดูนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งก่อสร้างที่สามารถอาศัยอยู่ได้ค่ะ ต่อไปนะคะ อีกประเภทหนึ่งคือสิ่งก่อสร้างที่คนไม่สามารถเข้าอาศัยอยู่ได้นะคะ เช่น เจดีย์ สถูป อนุสาวรีย์นะคะ ซึ่งครูก็นำภาพมาให้นักเรียนสังเกตนะคะ นั่นก็คือพระปฐมเจดีย์นะคะ อันนี้ ประดิษฐานอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นวัฒนธรรมในด้านจิตใจนะคะ แบ่งออกเป็น 3.1 ความคิดและความเชื่อนะคะ ก็คือเป็นความคิดแล้วก็เชื่อ หรือยึดติดในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ โดย บางครั้งก็ไม่ได้มีเหตุผลนะคะ มาสนับสนุนว่าสิ่งที่เราเชื่อนั้นมีความถูกต้องหรือผิดหรือไม่นะคะ เพียงแต่ว่าเป็นความเชื่อที่คนเชื่อต่อๆกันมานั่นเอง อย่างยกตัวอย่างเช่น การตัดเล็บตอนกลางคืนนะคะ เราคงจะเคยได้ยินผู้ใหญ่บอกเราว่า อย่าตัดเล็บตอนกลางคืนนะ วิญญาณบรรพบุรุษเนี่ยก็จะ ไม่สงบสุขเป็นต้นอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยการห้ามตัดเล็บตอนกลางคืนเนี่ยก็น่าจะมาจากสาเหตุที่ว่าตอนกลางคืนเนี่ยมีแสงน้อย ดังนั้นเมื่อเราไปตัดเล็บก็อาจจะทำให้ ตัดแล้วไป เข้าเนื้อได้นะคะ ก็เลยทำให้ เกิดการบาดเจ็บขึ้นได้นะคะ หรือยกตัวอย่างเช่น ความเชื่อที่ว่าห้ามใส่ชุดดำไปเยี่ยมคนป่วยนะคะ ซึ่งสีดำเนี่ยชุดสีดำเราก็นิยมใช้สำหรับงานศพใช่ไหมคะ ดังนั้นเขาก็จะห้ามนะคะว่าการใส่ชุดสีดำไปเยี่ยมคนป่วยเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะคะ เพราะว่าจะทำให้คนป่วยเนี่ยมีจิตใจที่ แย่นะคะ หรือ เครียดไปกว่าเดิมจนอาจจะส่งผลกระทบถึงด้านสุขภาพได้ค่ะ ต่อไปนะคะ วัฒนธรรมทางด้านจิตใจนะคะ ในหัวข้อ 3.2 เป็นความศรัทธานะคะ ในด้านศาสนานะคะ อันนี้เป็นความเชื่อเช่นเดียวกัน แต่เป็นความเชื่อที่ มีเหตุผลนะคะ โดยใช้ปัญญาในการไตร่ตรองนั่นเองค่ะ ดังนั้นครูก็จะยกตัวอย่างนะคะ เช่น มีความศรัทธาในเรื่องการทำบุญนะคะ มีศรัทธาในเรื่องของการทำดีได้ดีนะคะ ทำชั่วได้ชั่วนะคะ ใครทำชั่วก็ตกนรกเป็นต้น ใครทำดีก็ขึ้นสวรรค์อย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นวัฒนธรรมทางด้านจิตใจนะคะด้านที่3นะคะ เป็นหัวข้อ 3.3 ศีลธรรมและจริยธรรมอันนี้ก็เป็นการเชื่อในเรื่องของเหตุผลเช่นเดียวกันนะคะเป็นการเชื่อในด้านศีลธรรมจริยธรรมนะคะเชื่อในด้านหลักธรรมต่างๆของศาสนานะคะเช่นสัทธาสี่อริยสัจสี่หลักธรรมไตรสิกขาโอวาทสี่นะคะหรือจะเป็นอบายมุขสี่หรือเบญจศีลเบญจธรรมที่เราคุ้นเคยนะคะกันเป็นอย่างดีเลยนะคะนั่นก็คือของเป็นเรื่องของการ ไม่ทำชั่วแล้วก็ทำความดีค่ะ ต่อไปค่ะวัฒนธรรมไทย มีผลต่อการดำเนินชีวิตอย่างไร ค่ะเราไปดูกันเลยค่ะ ในด้านของพระพุทธศาสนานะคะชาวไทยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะนับถือศาสนาพุทธนะคะดังนั้นการดำเนินชีวิตเนี่ยมันก็จะเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเป็นส่วนใหญ่นะคะเช่นอะไรบ้างคะเช่นการ ทำบุญนะคะการไหว้พระสงฆ์การกราบพระสงฆ์อันนี้เราก็คงจะคุ้นเคยดีนะคะเพราะว่าเราเนี่ยนับถือศาสนาพุทธนะคะเราเป็นกิจกรรมที่เรามักจะเจอในชีวิตประจำวันแล้วก็ใช้นะคะบ่อยๆค่ะ ต่อไปค่ะในด้านภาษาไทยนะคะเราก็จะมีการพูดภาษาไทยนะคะแล้วก็มีการเขียนภาษาไทยนะคะเป็นภาษาประจำชาติไทยนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะในเรื่องของมารยาทไทยนะคะก็จะส่งผลทำให้คนไทยเนี่ยนะคะมีนิสัยอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะมีความให้ความเกรงใจต่อผู้อื่นนะคะให้ความเกรงใจต่อผู้ใหญ่นะคะรู้จักที่จะมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะเป็นคนที่รักสงบมีอัธยาศัยดีนะคะยิ้มแย้มแจ่มใส เช่นครูยกตัวอย่างนะคะเวลาที่เกิด เหตุการณ์อะไรขึ้นมาโดยที่ไม่ได้คาดเดาไว้ก่อนนะคะเช่น ชาวบ้านนะคะถูกน้ำท่วมก็มักจะมีคนที่มีจิตใจบุญเนี่ยนะคะไปช่วยเหลือคนที่ถูกน้ำท่วมโดยที่ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนเลยค่ะ หรือจะเป็นการช่วยเหลือสัตว์ที่บาดเจ็บนะคะ ถึงแม้จะไม่ได้เป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะแต่คนไทยเนี่ยก็เป็นคนที่ มีความ เมตตากรุณาดังนั้นก็จะทำให้ เป็นการที่ช่วยนะคะ สัตว์นะคะหรือสิ่งมีชีวิตให้เขามีชีวิตที่ ดีขึ้นนะคะ ต่อไปค่ะอาชีพเกษตรกรรมนะคะอาชีพหลักของคนไทยเนี่ยนะคะก็คือเกษตรกรรมหรือการทำไร่ทำนานั่นเองนะคะดังนั้นจึงมีพิธีที่เกี่ยวข้องนะคะกับการจะช่วยทำให้คนที่ มีอาชีพเกษตรกรรมเนี่ยมีขวัญและก็มีกำลังใจในการ ประกอบอาชีพนั้นๆมากขึ้นนะคะเช่นพิธีแรกนาขวัญนะคะพิธีทำขวัญข้าวเป็นต้นค่ะ ต่อไปค่ะเป็นศิลปกรรมในแขนงต่างๆนะคะวัฒนธรรมเนี่ยก็มีส่วนในการเกื้อหนุนนะคะแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจทำให้มีการสร้างสรรค์ศิลปกรรมในด้านต่างๆนะคะที่เป็นเอกลักษณ์ของไทยนะคะด้านแรกก็เช่นสถาปัตยกรรมนะคะก็เป็นวัดที่มีความสวยงามมากเลยนะคะทั้งวัดก็จะเป็นสีขาวทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็มี การปั้นรูปทรงต่างๆนะคะ แล้วก็ มีความสวยงามนะคะต่อไปค่ะเป็นงานประติมากรรมนะคะนั่นก็คือการหล่อ อันนั่นเองการหล่อพระเป็นต้นนะคะอันนี้ก็จะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะซึ่งประดิษฐานอยู่ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ต่อไปนะคะในด้านของจิตรกรรมนั่นก็คือการวาดภาพนะคะ เราก็จะเห็นได้ตามโบสถ์นะคะของวัดต่างๆก็จะมีการวาดภาพแล้วก็ลงสีน้ำมันเอาไว้นะคะที่ครูยกตัวอย่างก็คือเป็นจิตรกรรมไทยที่แสดงเรื่องราวเกี่ยวกับรามายณะนะคะ ซึ่งจะอยู่ที่วัดพระแก้วนะคะกรุงเทพมหานครค่ะแล้วก็จะเป็นการสร้างสรรค์นะคะงานวรรณกรรมไทยเช่นวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผนนะคะซึ่งนักเรียนก็คงจะได้เรียนผ่านมาแล้วบ้างนะคะ ต่อไปค่ะในด้านของนาฏกรรมไทยนะคะก็จะทำให้ มีเกิดเอกลักษณ์ขึ้นมายกตัวอย่างเช่นนาฏกรรมไทยนะคะคือการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ค่ะ คุณค่าและความสำคัญของวัฒนธรรมไทยนะคะ ก็มีดังนี้ค่ะ 1. เป็นประโยชน์ในการดำรงชีวิตนะคะซึ่งแบ่งออกเป็น4หัวข้อดังนี้ค่ะ 1.1 เป็นเป้าหมายสำคัญในการดำรงชีวิต 1.2 เป็นสิ่งกำหนดพฤติกรรม 1.3 เป็นสิ่งที่ใช้ควบคุมสังคม 1.4 เป็นสิ่งตอบสนองความต้องการทางร่างกายและจิตใจค่ะ ต่อไปนะคะ 2. วัฒนธรรมก็จะช่วยหล่อหลอมบุคลิกภาพให้กับสมาชิกของสังคมนะคะให้เป็นในแบบที่ต้องการนะคะ 3. วัฒนธรรมนั้นก็จะก่อให้เกิดความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะเกิดความสามัคคีทำอะไรก็จะช่วยกันแล้วก็ร่วมมือกันจนงานนั้นประสบความสำเร็จไปได้ค่ะ ค่ะแล้วการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนะคะก็สามารถทำได้ดังต่อไปนี้นะคะ ต่อไปนี้เป็นตัวอย่างนะคะเช่นการเข้าร่วมกิจกรรมเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยนะคะก็สามารถที่จะส่งเสริมได้ตั้งแต่วัยเด็กนะคะเช่นเป็นกิจกรรมการลอยกระทงนะคะเด็กก็จะมีการทำกระทงนะคะแล้วก็มีการแต่งกายด้วยชุดไทยนะคะ ค่ะตัวอย่างต่อไปนะคะเป็นการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไทยนะคะเช่นในวันภาษาไทยเนี่ยเราก็มีการ แต่งกายด้วยชุดไทยนะคะแล้วก็เราอาจจะพบเห็นนะคะการ แต่งงานนะคะซึ่งคู่บ่าวสาวเนี่ยก็อาจจะใส่ชุดไทยนะคะนั่นก็มีความสวยงามแล้วก็ยังเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยด้วยค่ะ ค่ะสำหรับการบ้านในวันนี้นะคะเมื่อนักเรียนเรียน จบแล้วนะคะดูคลิปนี้เรียบร้อยแล้วนักเรียนสามารถศึกษาเนื้อหาเพิ่มเติมนะคะได้จากหนังสือเรียนในหน้า 66-73 จากนั้นนะคะนักเรียนไปทำใบงานเรื่องวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะให้นักเรียนทำตอนที่1ค่ะวัฒนธรรมไทยที่มีผลต่อการดำเนินชีวิตค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเนื้อหาก็จบเพียงเท่านี้นะคะไว้เรามาเจอกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ